มาครับผมกลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับที่ช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะวันนี้นะครับมีแคปหล่อๆนะครับตัวนี้ยกสูงนะจากค่าย Isuzu นะครับผม Isuzu Dmax ครับผม หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเลยสภาพสวยกริบทั้งคันนะใครที่สนใจกำลังตามหานะครับตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้จากค่าย Isuzu D-Max อยู่นะดูคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารีบตัดสินใจจองให้ทันนะครับสภาพสวยกริบเลยคุณผู้ชมแม่สวยสดงดงามนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัยอย่างหล่อหน้าจออย่างใหญ่นะครับตัดสินใจจับจองกันด่วนๆครับผมรีบไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ อาร์มกลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับที่ช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะบอกเลยนะครับว่าคันนี้หล่อสุดๆนะครับผมได้เป็นตัวแคปยกสูงนะนี่มาพร้อมแคดดี้บอยนะไม่ชอบบอกกันนะครับผมมาออกให้ฟรีคุณผู้ชมใครชอบใครสนใจนะครับสำหรับแคปยกสูงจากค่าย Isuzu D-Max อยู่นะจับจองกันให้ทันนะครับจองให้ไวนะคันนี้หล่อจริงนะครับสภาพอย่างสวยเลยเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถทั้งคันนี้ใหม่กิ๊กเลยนะได้เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้จากค่าย Isuzu D-Max นานๆจะมาสักทีคุณผู้ชมและขายราคาอย่างเบานะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมได้สีบรอนซ์เงินนะสวยสดงดงามเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอกล้องถอยเกียร์ออโต้ไม่พอนะครับและได้โฉมปี สองพันยี่สิบ ด้วยถือว่าปีใหม่ไม่น้อยเลยนะใครสนใจนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหรั่งด้วยครับผมบอกเลยจะพยายามคัดสรรนะครับรถคัดเกรด A มาให้รับชมกันแบบเรื่อยๆแน่นอน คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่หรั่งขออนุญาตแนะนำเนาะสภาพสวยกริบเลยคุณผู้ชมด้านนุ่งด้านหน้านะครับเลี่ยมๆใหม่ๆนะและเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วด้วยนะครับนี่เห็นไหม กรอบคมด้านหน้านะครับบอกเลยว่าใสกริกนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปแบบครบๆกระจังด้านหน้าเนี่ยตาโลโก้ Isuzu คมชัดนะครับ นี่เห็นไหมโครเมียมอย่างสวยเลยเขี้ยวใหญ่ๆเขี้ยวแหลมๆคุณผู้ชมช่องลงช่องลมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับกรอบคมไฟหน้านะครับบอกเลยว่าใหม่กริกนะครับคันนี้ฝากระโปรงนะครับผมมุมเหลี่ยมทุกอย่างนะครับคมกริบนะตัวฟิล์มติดแล้วนะครับรอบคันเลย ล้อแม็กนะครับได้เป็นอลลอยสภาพอย่างสวยตาโลโก้ไฮแลนเดอร์นะครับมีไปครบๆตัวนี้นะครับในส่วนของตัวคิ้วนะครับผมตัวซุ้มล้อนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มนะ สภาพสวยคมเลย ตะเข็บด้านข้างนะครับรอยแตกรอยอ้าไม่มีนะครับผมสภาพดีมากๆช่วงล่างนะครับผมตัวซุ้มล้อเนาะ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขสำหรับตัวหัวน็อตนะ ในเหตุตัวโช้คนะครับหัวน็อตนี่คมกริบพร้อมแต้มสีจากโรงงานนะครับไปครบๆเลยหัวนงหัวน็อตอย่างคมคุณผู้ชม ไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนครับผมสภาพสวยเลย บางคงบางคนคมกริบนะครับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเอาไปใช้งานต่ออีกยาวๆเนี่ยบอกเลยว่าชิวๆครับผม ล้อแม็กได้อัลลอยนะครับตาโลโก้ Isuzu คมชัดนะครับตัวยางเนี่ยเป็นดันลอปอย่างงามเลยคุณผู้ชม อย่างงามเลยกระโหลกซุ้มล้อคมกริบนะครับบางคงบางคนสวยกริบเช่นกันหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนตาโลโก้ไฮแลนเดอร์นะครับมีไปครบๆกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตัวสีนะครับมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับทั้งคันบอกเลยคุณผู้ชมเอาให้ดูกันช้าๆนะรอยบ่งรอยบุบรอยรักยิ้มไม่มีให้เห็นแน่นอนนะครับบันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ครับผมคันนี้ที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับพร้อมฟิล์มติดแล้วนะครับผมรอบคันเลยคันนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะเบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงนะครับคันนี้สวยกริบเลยครับผมหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับตัวนี้หัวน็อตนี่บอกเลยว่าอย่างคมนะครับนี่สวยสดงดงามนะคุณผู้ชมนะจับจองด่วนๆนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมได้เกียร์ออโต้นะครับฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะครับผมดูดีมากๆนะครับแล้วดูในส่วนของตัวคอนโซลนะโอ้โหมันเป็นไงสวยงามสุดๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้อยู่แล้วควรพลาดนะคุณผู้ชมคันนี้ไม่ควรเลยนะครับไม่ควรเลยสักนิดนะครับหัวน็อตไม่มีแกะนะแผงประตูคมสวยนะครับบานพงบานพับตะคงตะเข็บทุกอย่างนะครับคมกริบเลยนี่คมกริบเลยตัวเบาะแน่นๆสวยๆตึงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะล่างปีกเบาะบนนะครับไม่มียุบตัวสภาพดีทีเดียวสภาพดีทีเดียวกว้างขวางนะสำหรับ Isuzu D-Max นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นแบรนด์หลักนะครับชั้นนำของบ้านเราอยู่แล้วเนาะคือจะเรียกว่าเบอร์หนึ่งประเทศไทยก็ไม่ผิดเนาะนี่เบอร์ต้นดีกว่านะครับเพราะว่าก็มี Toyota เนาะก็ยังมาลุยกับเขาอยู่นะก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองต่อกันมาเลยนะครับต้องบอกว่าเบอร์ต้นจริงๆนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับบอกเลยว่าดูดีนะครับผมไม่มีรอยริ้วรอยสักนิดไม่มีให้เห็นนะตัวนี้ต้องบอกว่า rare item จริงๆนะครับ rare item จริงๆนี่กระโหลกซุ้มล้อคมกริบนะครับผมหัวหนุ่มหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันนี้ล้อแม็กนะครับได้อัลลอยอย่างสวยคุณผู้ชมล้อแม็กได้อัลลอยอย่างสวยนะครับตัวแม็กนี้ได้เป็นขอบสิบเจ็ดเลยนะและยางนะครับได้เป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะครับทุกล้อแน่นอนเดี๋ยวผมพาดูทุกล้อไม่ต้องห่วงนะครับผมพาดูทุกล้อนะนี่แคดดี้บอยมีไปครบๆนะครับตัวแคดดี้บอยนี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่แบบว่าอยากเอาไปขนของเก็บของนะครับหรือว่าขนเขินบรรทุกบรรทุกนะได้หมดเลยนะผมว่าได้หมดเลยยิ่งแคดดี้บอยเนี่ยติดตั้งนะครับผมค่าติดตั้งนี่ไม่ต่ำกว่าประมาณ สามหมื่น นะสำหรับค่าติดตั้งปัจจุบันนะคุณผู้ชมสำหรับมือหนึ่งป้ายแดงนะมือหนึ่งป้ายแดงนะ สามหมื่น นะแคดดี้บอยนะครับอยู่ผมตอนนี้ไม่ต้องเสียสักบาทนะครับเอาให้ไปแบบนี้เลยให้ไปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวไฟท้ายนี่ครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักตาโลโก้นะครับผม Isuzu D-Max ไปก็พบนะครับที่จับด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมพร้อมที่ปิดของตัวแคดดี้บอยนะนี่เห็นไหมสวยสดงดงามนะสวยสดงดงามนะแยกกับตัวรถด้วยนะครับแยกกับตัวรถเลยนี่ แม็กไลเนอร์นะครับผมสภาพสวยดูดีนะ สวยดูดีเลยนี่เมคอาร์ตชัดเจนนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะสำหรับตัวแผงกระบะท้ายทุกอย่างนะเมคอาร์ตชัดเจนหมดนะครับโครงสร้างตัวรถบอกเลยว่าดีสุดๆคุณผู้ชม บานพงบานพับสวยกริบนะหัวน็อตไม่มีกระดิกเช่นกันนะครับ โหนี่พาดูกันแบบชัดๆคมๆเลยนะคุณผู้ชมนะทั้งคันนะคมกริบทั้งคันแน่นอนการันตีให้เลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้เอาไปเลยนะครับสองนิ้วโป้นะนี่ เอาไปเลยสองนิ้วโป้นะสวยจัดเลยนะครับ กันชงกันชนด้านหลังนะสีเดียวตัวรถนะคุณผู้ชมสีเดียวตัวรถนะครับ ช่วงล่างนะครับผม บอกเลยว่าสวยกริบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวแหนบนะครับผม นี่คัดทรงคัดซีนะแต้มสีโรงงานครบๆนะครับ พาดูกันแบบนี้เลยนะ นี่พาดูกันแบบนี้นี่ช่วงล่างนี่สวยมากๆเห็นไหม สวยงามนะ สวยงามนะว่าเล่นไปนะ อ่าสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคุณผู้ชมนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับผมจัดเลยด่วนๆนะครับใครสนใจนะครับติดต่อที่เบอร์หลังได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หลังได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ สีสวยสภาพดีนะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบสิบเจ็ดทุกล้อ แล้วสีนะครับนี่ เห็นไหมคมกริบนะสีคมกริบนะ <laughs> สุดจะสวยนะครับคันนี้โครงสร้างตัวรถนะครับบอกเลยว่าดูดีสุดนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคัสซงคัสซีช่วงล่างนะครับกระโหลกซุ้มล้อนี่สีหยาบๆแบบนี้เลย แบบนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับนี่ สวยสดงดงามบอกแล้วนะครับคันนี้สุดจริงนะครับผมล้อแม็กนะเท่าที่ดูมาสามล้อนี่นะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยแล้วยางปีสองพันยี่สิบสี่เหมือนกันด้วยนะครับ สุดจริงนะครับผม สุดจริง บางคงบางคนคมกริบนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย สภาพสวยสดงดงามนะครับสภาพสวยสดงดงามเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะ ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถนะครับมาดูรถจริงกันได้นะครับผมก็สามารถแอดไลน์ที่เบอร์หลังด้านล่างเนี้ยได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังส่งรูปเพิ่มเติมให้รับชมกันนะครับถ้าไม่ถูกใจอยากมาดูรถจริงเดี๋ยวส่ง location ให้นะ มาดูรถจริงกันได้มาติมาติงด้วยตัวเองกันก่อนนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยกริบเลยครับผม นี่ภายในนะครับเบาะแคปมีไปครบๆนะครับผมหัวน็อตโครงสร้างนะไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมดูนะครับ สวยกริบนะครับผมนี่ โอ้โหนี่เป็นไง ดูดีสุดนะครับดูดีสุดนะสภาพสวยเลยนะครับหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีแกะไม่มีไขนะครับบานพงบานพับทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจนนะครับหัวน็อตแต้มสีโรงงานครบๆตัวฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะ เบาะสวยเบาะคมคุณผู้ชมดูดิเบาะแน่นๆเบาะตึงๆนะครับ มาสุดเลยนะคันนี้นะครับ หัวน็อตไม่มีกระดิกสักจุดเห็นไหม สวยสดงดงามบอกแล้วนะครับ คันนี้หล่อจริงนะครับผม ในส่วนของตัวนะครับ ภายในนะ ไม่มีขับรุ่นไหนจะเท่เท่า Isuzu D-Max แล้วผมบอกเลยนะครับสำหรับตัวภายในคุณผู้ชมดูดิ นี่ เท่จัดเลยนะครับ นี่สวยจัดเลยคันนี้ กล้องถอยนะครับ มีไปครบๆนะ พร้อมกะระยะให้แบบชัดเจนคุณผู้ชม พร้อมกะระยะให้แบบชัดเจน ตัวองค์ตัวแอร์นี่ช่ำๆเย็นๆนะ แล้วหัวเกียร์นะครับ บอกเลยว่าใสกริ๊กเลยเห็นไหม หัวเกียร์บอกเลยว่าใสกิ๊กเลยอ่ะ เนี่ย ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เลขไมล์นะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะ ตีกลมๆให้แสนสองอะ นับจากปี สองพันยี่สิบ เนาะ ตกวิ่งปีละ rate ประมาณ สองหมื่น กว่าโล เครื่องยนต์ดีเซลนะคุณผู้ชม อ่า ถือว่าวิ่งน้อยนะ วิ่งน้อยนะครับผม และโครงสร้างนะครับผม นี่เป็นไง เก๊ะใส่ของใส่ของนะครับ เปิดได้ปกติและสภาพนะครับผม ของตัวเนื้อคอนโซลนะ ใหม่กิ๊กเลย เนื้อคอนโซลนี่ใหม่กิ๊กเลย โอ้โหนะ ถือว่าดูดีมากๆนะครับผม ในส่วนของตัวที่จับพวงมาลัยทุกอย่างนะ สวยกริบนะครับผม มัลติฟังก์ชันนะตาโลโก้ยูสุคมชัดนะครับ คอนโซลคอนโซลดูดีนะ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะคุณผู้ชมนะสำหรับคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆนะครับ ในส่วนของตัวตัวนี้ เนี่ย มีตำหนิแล้วนะครับสำหรับมือสองนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะ พอดีน่าจะแบบว่าเปิดลงมาแรงไปหน่อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านเก่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้อันเนี้ยนะครับ ก็ถือว่า มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ในส่วนของตัวกระจก ฝั่งซ้ายมีปัญหาไหมตัวนี้ไม่มีนะนี้ก็เปิดไฟติดหมดนะครับ ก็จะมีแค่ตัวบังแดดฝั่งคนขับเนาะคันนี้ ก็เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะสำหรับใครที่สนใจเนาะ รถพอดีว่า สดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาตั้งขายนะครับ อาจจะมีบางจุดที่ยังแก้ไขแบบว่ายังไม่เต็มร้อยเนาะนี่เห็นไหมดูไฟดิติดหมดนะครับ สภาพแบบนี้นะครับผมสมบูรณ์มากๆนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ได้เกียร์ออโต้นะสำหรับตัวแคปยกสูงเนาะ ผมว่าคุ้มเลยนะ Toyota Revo นะ ปี ยี่สิบ นี่ถ้าแคปยกสูงยูเลตราคาเดียวกัน ยูเลตราคาเดียวกันนะเกียร์เกียร์ออโต้นี้ผมว่าน่าจะไป rate ห้าต้นเลยนะ แต่ตัวนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมได้แคปยกสูงเกียร์ออโต้นะ โลโก้นี่ครับไฮเรนเดอร์ไปครบกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ล้อแม็กอัลลอยสภาพสวยดูดีคุณผู้ชมเนี่ย เป็นไง ล้อแม็กนี่คมกริบนะยางปี สองพันยี่สิบสี่ครับผม โครงสร้างซุ้มล้อด้านล่างนะครับหัวนุ่งหัวน็อตไม่มีแกะนะ ตัวโช้คนะครับหัวน็อตคมกริบนะไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอน นี่ สวยสมบูรณ์ตานะล้อแม็กนี่อัลลอยขอบสิบเจ็ดแล้วมาสี่ล้อเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยยางปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันทุกล้อเห็นไหม บอกแล้วนะครับผมว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับคันนี้ ใครชอบนะครับใครสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะอย่าเพิ่งตัดสิทธิ์ตัวเองนะครับผมผมรู้ว่า ต่างจังหวัดหายากมากนะครับผมสำหรับตัวแคปยกสูง Isuzu dmax นะแต่ที่ผมมีแล้วนะครับตอนนี้เลยนี่ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับผมสำหรับตัวฝาครอบห้องเครื่องนี่สวยกริบเลยคุณผู้ชม นี่สวยกริบเลยนะครับ เอ บี เอส นะครับผมมีไปครบๆนะแต้มสีโรงงานมาชัดเจนฝาโป่งฝาปิดนะครับผมสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดนะครับในส่วนตัวห้องเครื่องนะเห็นไหมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมฉนวนกันความร้อนไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมพาดูละเอียดเลย ใหม่กิ๊กหมดนะครับหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะ ตะเข็บด้านข้างนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับฝั่งก้งฝั่งแก้มนี้บอกเลยว่าสวยกริบครับผมหาที่ติให้ผมทีนะบอกเลยว่าไม่มีเลยคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวคานเบ้าไฟหน้านะครับคานกลางนะ หัวน็อตแต้มสีโรงงานก็ครบนะหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานหมดนะ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบครับผมคานด้านหน้านี้บอกเลยว่าสวยกริบ สวยกริบนะครับคันนี้แต้มส่งแต้มสีมาครบนะเมคอาร์ตชัดเจนนะครับในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ ระบุได้เครื่องในถังชัดเจนนะ นี่ตัวถุงยังอยู่เลยคุณผู้ชมดูดิ นี่สวยสดงดงามผมบอกเลยนะครับคันนี้ คมกริบทุกจุดด้วยนะครับ สภาพโดยรวมนะครับบอกเลยว่าคันนี้ดูดีมากๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะฝั่งแก้มนี้บอกเลยว่าสวยคมคุณผู้ชม หัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมไม่มีแกะไม่มีไขเช่นกันนะแล้วแบตเตอรี่นะลูกอย่างใหม่เลยเบ้าชงเบ้าโชคคมกริบนะครับ แต้มสีโรงงานมาครบนะครับท่อองค์ท่อแอร์สายฟงสายไฟนะครับบอกเลยว่าใหม่หมดจดนะครับคันนี้แต้มสีโรงงานมาแบบครบเครื่องเลย หัวน็อตนะครับผมเมคอาร์ตมาคมมาชัดนะครับตัว ฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับผมหัวน็อตเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบนะครับพร้อมเมคอาร์ตนะชัดเจนหมดคุณผู้ชม เมคอาร์ตชัดเจนหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมดูได้นะเอาให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยครับผม เอาให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยใครสนใจนะสำหรับตัวแคปยกสูงคุณผู้ชม แคปยกสูงจากค่าย Isuzu D-Max คันนี้นะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หลังได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้ใครอยากมาดูรถจริงนะครับสามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะแอดไลน์หลังมาเบอร์นี้เลยครับผมเดี๋ยวส่ง location ให้แต่ว่าจองให้เร็วจองให้ทันครับผมสำหรับตัวแคปยกสูงปี ยี่สิบ คันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะสภาพสวยกริบนะครับผมสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับก็สามารถเอารถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนาะหรือถ้าจะซื้อสดนะครับก็สามารถนะครับผมมาดูรถจริงรับรถกลับบ้านได้เลยนะถ้าสภาพนางฟ้าแบบนี้คุณผู้ชมคุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับผมจัด จะซื้อรถมือสองสักคันเนาะต้องเลือกดีๆแบบนี้นะครับ ให้มันคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายไปเนาะก็ถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่หรั่งอยากมอบสิ่งดีๆนะครับผมในช่วงปีใหม่นี้ให้ลูกค้านะครับก็ถือว่านะครับผม ขับไปปีใหม่เนาะสวยๆคุ้มๆนะครับผมมาดูรถจริงนะครับมีติมีติงตรงไหนนะครับเราแก้ไขหมดนะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายอีกต่างหากนะครับต้องบริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับหรือซื้อรถมือสองนะต้องที่เราจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่หรั่งอยากแนะนำจริงๆเนาะสภาพสวยด้วยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับแล้วก็ออปชันที่ควรจะมีผมว่าในรถกระบะหนึ่งคันคันนี้ให้คุณผู้ชมไปหมดแล้วครับผมคุ้มมากๆนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกรับรถเหมือนคนต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมผมมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านให้เช่นกันครับผมบอกเลยว่าเราบริการทุกคนทุกท่านนะครับผมเช็คเช่นเดียวกันแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกับหรั่งใหม่ได้นะครับผมทุกวันแน่นอนนะครับเดี๋ยวพยายามอัปเดตนะครับรถสวยๆคัดเกรด เอ ทุกรุ่นทุกคันที่มีอยู่ในบริษัทเพชรยนต์นะครับให้ทุกคนได้รับชมกันแบบ ครบๆเหมือนผมจูงมือคุณผู้ชมนะครับเข้ามาดูรถจริงที่ร้านเลยนะครับเอากันแบบนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกับหรั่งใหม่ได้แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมเดี๋ยวพยายามนะครับ ปรับพัฒนานะครับคุณภาพในการถ่ายนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบว่าสนุกสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวพยายามนะครับผมเอารถไม่ว่าจะเป็นแรกเข้านะครับหรือว่าหลังร้านทำสปานะครับก็จะพยายามที่จะเอามาให้รับชมกันแบบเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมท่านไหนที่อยากจะติจะติงนะครับหรือแนะนำนะครับผมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะยินดีรับ พิจารณาแล้วก็ปรับปรุงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ